KHONKAEN UNITED เขียวคมสมเป็นจงอางพยองคิงคอบราหน้าไหนอย่าประลองจงอางพยองไม่ก้มหัวให้ใคร แดงดำโบกสะบัดเอาชัยหัวใจล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวยูไนเต็ดจะไม่ถอยแม้ก้าวเดียวกลมเกลียวรวมพลังเพื่อกองเชียร์ สู้สู้สู้เข้าไปให้สุดใจ ลุยลุยลุยเข้าไปอย่าหวั่นไหว ลุกลุกบุกเข้าไปเพื่อคว้าชัยด้วยหัวใจคิงคอบลาเมืองแก่นคอนสู้สู้บุกเข้าไปลุยเข้าไป หัวใจคนเมืองแคนแดนอีสานรวมสร้างมารวมกันสู่ตำนานให้จงอางเป็นตำนานฟุตบอลไทย สู้สู้สู้เข้าไปให้สุดใจ ลุยลุยลุยเข้าไปอย่าหวั่นไหว ลุกลุกบุกเข้าไป
ผู้ฝึกสอนลูโบเมียร์ ลิสตอฟสกี้
ค่ะและสำหรับนะคะสโมสรฟุตบอลการท่าเรือ เอฟ ซี ค่ะ หมายเลขสามประกาศสิทธิ์แสงสุข หมายเลขสี่ณรงค์ฤทธิ์สามนตาล หมายเลขห้าธนาสนบุตร หมายเลขเก้าประกรณ์เปรมพัก หมายเลขสิบเอ็ดสุพลสงวนดี หมายเลขสิบสี่วุฒิชัยทาทอง หมายเลขสิบหกศิวกรจักรุประสาท หมายเลขสิบแปดนากาซาโดเกกิ หมายเลขยี่สิบสองเดวิดคาโซ หมายเลขสามสิบห้าแวกเนอร์คา
กับอันดับ สิบสอง ของตาราง จบเกมครับในครึ่งเวลาแรก โอ้ยโกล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 ผู้ที่ทำประตูให้กับขอนแก่นยูไนเต็ด ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อสองจากผู้เล่นหมายเลขสิบสาม อิสระพงษ์ ลีละคร ผู้ที่ทำประตูให้กับขอนแก่นยูไนเต็ด ตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองให้กับผู้เล่นหมายเลขเก้า
สู้สู้สู้เข้าไปให้สุดใจ ลุยลุยลุยเข้าไปอย่าหวั่นไหว ลุกลุกบุกเข้าไปเพื่อคว้าชัยด้วยหัวใจคิงคอบลาเมืองแก่นคอนสู้สู้บุกเข้าไปลุยเข้าไป
ครับสำหรับในเกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากสำหรับเราอีกเกมหนึ่งนะครับเพราะว่าเราขาดตัวหลักเนี่ยไปถึงสามตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเมลวินนะครับที่กลับมาไม่ทันนะครับ ซูโฮที่กลับไปรักษาตัวอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับแล้วก็ ด้านะครับที่ประตูของเรานะครับซึ่งกระดูกร้าวยังพักรักษาตัวอยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็เราโชคร้ายนะครับที่ก่อนเกมที่จะลงเนี่ย แจ๊บนะครับที่ที่จะลงมาเล่นทางแบ็กซ้ายแทนมงคลซึ่งมงคลเนี่ยจะเข้าไปเล่นเซนเตอร์แทนโฮนะครับ ก็เจ็บก่อนเกมห้านาทีนะครับทำให้ เกมที่เราจะลงเล่นในวันนี้เนี่ย ต้องเปลี่ยนแผนแบบ เรียกว่าค่อนข้างกระทันหันนะครับแต่ว่า ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับวันนี้เนี่ย เรากลับมาได้นะครับเพราะว่าผู้เล่นเบอร์สิบสองครับ ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจนะครับ วันนี้ เราเสมอ แต่ว่า ก็ ดีใจครับจริงๆมีหลายลูกที่เราควรจะยิงได้แต่ว่าเราเราทำไม่ได้เองครับก็ตามวิถีฟุตบอลครับผม นัดหน้าเราจะทำให้ดีกว่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับก็สวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็ดีใจครับที่มีส่วนร่วมช่วยให้ทีมมีมีหนึ่งแต้มจากการท่าเรือไทยครับก็ สำหรับเกมวันนี้เราอาจจะเสียประตูง่ายเกินไปแต่ว่าเราก็ยังดีที่ได้ประตูเร็วในครึ่งหลังทำให้เรากลับมา มีแต้มได้ในวันนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณแฟนบอลครับที่ช่วยกันเชียร์เสียงดังมากแล้วก็ช่วยให้นักเตะเราวิ่งไม่มีหมดช่วยกันเล่น เพื่อที่จะเอาแต้มหนึ่งกลับมาให้ได้ครับผม ขอบคุณครับ
ขอนแก่น คิงคอบรา ขอนแก่นขอนแก่นยูไนเต็ด